สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแต่ใจให้ผู้กองมายด์จราจรโคราช ที่ไม่ได้จับแค่รถ แต่จับหัวใจชาวเน็ตทั้งประเทศเลยค่ะ เรียกได้ว่าไวรัลสนั่นทั้งไทม์ไลน์หลังมีภาพของผู้กองมายด์ร้อยตำรวจเอกหญิงพัชรมนทองนำ รองสารวัตรจราจรหน้าใสจากเมืองโคราช ปฏิบัติหน้าที่กลางแดดเปรี้ยง แต่รอยยิ้มกลับเปล่งประกายจนใจละลาย ถูกโพสต์ลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นว่า ผมรักตำรวจครับ ฝากตัวแล้วหัวใจเลยครับแบบนี้ โอ้ยทำเอาหนุ่มๆ พร้อมใจอยากโดนเขียนใบสั่งแบบซอฟต์พาวเวอร์กันทั้งประเทศ คอมเมนต์ล้นหลามทั้งสวยจริงไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ จับผมเถอะครับ ข้อหาอะไรก็ได้ ผมยอม และอีกมากมายที่ยอมใจให้นางฟ้าจราจร แต่วันนี้พี่สาวจะพาไปรู้จักตัวจริงของผู้กองมายด์ให้มากขึ้นอีกนิด เพราะเธอไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่การทำงานของเธอก็ดีไม่แพ้กันค่ะ จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 73 ผ่านประสบการณ์ทำงานด้านจราจรมานานกว่า 13 ปี ทุกเช้าเย็นเธอทำหน้าที่ขับรถรางรับส่งนักเรียน ก่อนจะลงพื้นที่อำนวยการจราจร พร้อมเดินหน้ารณรงค์ สวมหมวกกันน็อก100%ให้ประชาชนขับขี่อย่างปลอดภัยทุกวัน ขอย้ำตรงนี้อีกที ผู้กองมายด์ไม่ได้ดังแค่เพราะความสวย แต่เธอคือคนทำงานจริง ทุ่มเทจริง และน่ารักจริงค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า พี่สาวจะไปเล่าข่าวให้หัวใจฟูอีกแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ